ตักพี่น้องเขาพี่น้องไต้กูก็ค้าอันเลยไปยังขาเข้ามาอยู่ในธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม อ่าเลยเหตุการณ์อันเจอเฮาไปเลยยามเฮ็ดเกิดมาจัดปานก้นในเฮ็ดไห้เฮ็ดสวนเฮ็ดนาเฮ็ดลองการลูกจางมันในเตไลอุบอูลองอันพี่น้องเขาอันก้าวเข้ามาอยู่ในงานเครือข่ายมันฮ้องว่า เอ็ม แอล เอ็ม หลายก็ในเข้ากับถ่อมในปางกลุ่มประชุมในก็จะมีใจใครใครเป็นอันอำไลมีตั้งฝันอันอำฮู้ตัวว่าจะเฮ็ดไรอำไลในเผื่อกันนั่งไอ้ถ่อมซ้ำมีมาหัวใจว่นว่าเออใครใครเป็นหนังเก่าเออบ่เป็นนั้นก้อยหนาว่าเขาซ้ำเตไลเตเฮ็ดจึงหืออูเมก็อ่ำหมอพี่น้องก็อ่ำฮู้ลองเตเป็นไรอยู่ห้าเตขึ้นใหญ่อยู่ห้าเตอ่องอยู่ห้าเมื่อแนวขาได้ย้อนเอาล็อกลายแต่เดมาออนให้พี่น้องเขาเลยไปให้มันป้องง่ายให้ป้อง ขั้นตอนนำปัดหนึ่งในเฮาเตเลยอ่อนก้นอันเฮาฮู้จักนั้นเอาเข้ากับดีสาขาอำนาจห้องว่าเอเจนซี่ให้เข้ากับถ่อมปางกลุ่ม มันเตง่ายเหลือเสียนเฮากับนางเออุบอู้เอาหังก้อยวันหนึ่งนั้นคณะพี่น้องเขาค่ะทนหนึ่งทนสองมา เฮาเตเลยเลิกเอาเส้นตังอ่านั่นก็เลิกเอาก้นอันเฮาเตกับห้องนั้นคณะ อันเจอเปิ้นมีตัง นับยำเฮาอันเจอเฮาเลยมีกุ่งมนอันเจอเฮาเลยกะจอยเปิ้นอันในทนหนึ่งอันเฮาเตเลยกะอ่อนก้นเข้ามาเฮ็ดนาการเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม จอมกันอันว่านั้นคณะจันทนสองในอ่าเหมือนเจ้งหนังว่าป้ออ่อนเขามาถ่อมเย้าหนึ่งเขามีตั้งอาณาใจเฮาเขานับยำเฮาเฮายามจอยเหลือเขาป้อเฮาอ่อนก้นจะในเมื่อถ่อม นาการปางกุม งานเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม อันพี่น้องเขาเลยเฮ็ดอยู่เจอนั่นเขาก็เตเลยแลกลายใจเลยป่องใจไว้หรือเก่าย่อก็เตแทบตัดใจอ่ำอ่ำเจิกอันว่านั่นเตอ่ำมีอ่าเตรียมเฮ็ดได้ก็เตรียมมีค่ะเนาะ ก้นอันเฮาเตเลยอ่อนเข้าเมื่อนั่นในหนึ่งพอเฮาเข้าเมื่อติ๊กติ๊กเนี่ยเฮาอ่อนเมื่อเย้าในคณะอ่ามันจะเป็นอันดีเฮ็ดง่ายว่าหนึ่งนั้นค่ะทนสามารถการที่เฮาไล่อ่อนก้นเข้ากันในตีปางกุมอันนั้นอำนั้นห้องว่าเมื่อตีกงมณีกูวันขึ้นอันนั้นได้เตไลพรดีจังหนังในค่ะหนึ่งเตไลเข้ากับในเอเจนซี่อำนั้นก็ห้องว่าในกงมณีนั่นว่าสองมาเลยเข้าใจลองตั้งหู้โคของสามารถเตไลป่องใจไว้ลองล็อกลายลายลายสี่มาเย่าก็เตป่องใจลองล็อกลายการขับขึงระเบียบเปิ้นว่า ลึกเข้ากว่านั่นก็เตไลหู้ตั้งตื้อใจกด เอ บี ซี ที่อัพอำนั้นห้องว่าอ่าคอ ต้องถามอันเขาเจอไปหู้ป่องนั่นเตไลป่องใจง่ายๆป่องว่าคือคาคอโทนสามในป่องว่าเฮ็ดไปกว่าจอมถ่อมยินจอมเห็นหู้กว่าจอมมาหนังนั้นคะโทนสี่มาการอ่าเตโหมันว่าอันเฮาเตไลเฮ็ดนั่นว่ามันเต็มไลอ่าตื้อเคิกงานนาการอันเฮาเฮ็ดอยู่นั่นว่าเฮาเตไลไปจอมล็อกลายอันเป็น โปรแกรมอ่าอันเจิ้งว่าตีกงมณีอำนั้นก็โหนาเฮาไลเฮ็ดไว้ว่าในกิจกรรมที่เป็นสาขาอ่องอันเฮาไลเข้าเมื่อนั่นว่ามันเตลีเหลือเฮาไลกะเล จอมเฮินเปิ้นนี่แหละก็เคาะห้องพักตูเฮินเปิ้นนั่นว่ามันจะเป็นนาการอันดีเย้าก็ง่ายว่าเย้าก็อำโลลีอายตาให้เปิ้นมาดูแกนตัวเจ้าเก่าอันในเมื่อพ้องเฮาเตเฮ็ดใหม่ๆมันเตเลยฮบแงพอพี่น้องเขาอ่อนก้นเข้ามาในเอเจนซี่อันนั้นเตเตเลยเป็นลองตั้งอันเตแงตั้งอย่าผืดเตเตไกวันหนึ่งนั้นค่ะทนหามาเมื่อเฮาเข้ากันในปางกลุ่มในศูนย์ประชุม อ่าบ่อยๆขึ้นนะทีๆขึ้นในก็เตไลเริ่มฮู้จักว่าก้นอันเปิ้นเฮ็ดมาก่อนเปิ้นอ่องมาก่อนว่า นะเย้าก็เฮาเตไลมีอ่าข้อต้องถามสังในอันเฮาไปฮู้เฮาไปป่องใจมังเจอมังเมวนั่นเตไลฮู้ไว้และเตไลป่องใจไว้ว่าเย้าก็เตมี อ่าไต้ก็หลีมีเส้นตั้งนาการใหม่อันตาเฮาเลยเข้ามาอยู่ในนาการ เจออันเฮาไรเฮ็ดไว้ไลตรงหนึ่งไว้อยู่ย่ำเมื่อเหลียวว่าปอหันถึงว่ามันเป็นอันหลีหันถึงว่ามันเป็นคอจี้นำสั่งสอนเป็นอันดีในก็ย้อนให้พี่น้องอ่าปีอายปีใจเฮาปีหมาวเฮาน้องสาวเฮาเอาอ่อนเมื่อใจเฮาคา อาเซียมินทอนยินจมตาเตไลเป็นพรดีปุ่นตาพี่น้องไตก็หลีให้พี่น้องไตเฮาโตตอนคืนใหญ่เย้าก็อย่าไปลืมเน็กซับสไครไว้ปุ่นตาเตไลฮับตัวคลิปอันใหม่ๆเนาะค่ะที่คัดใจเฮ็ดออกมา เลอเสนั่นมาจอยกันส่งแชร์ปันไต้ก็สายงานหมู่จุ่มเฮาให้ปอไลมีตังหู้หันถึงอันเจอใครเฮ็ดแหลมมีข้าวยามแต่ที่เข้ามานั่น เป็นจังหนังไหนคะปอมีคอมเมนต์ขอว่นสั่งดีๆในขึ้นส่งปานเฮาค่ะเสกรรมตีค่ะย้อนให้พี่น้องไต้เฮาอันใครไรใครเป็นนั่นให้ขึ้นใหญ่ไม่สูงเสกรรมตีค่ะเนาะไม่สูงค่ะ